กาแฟปั่นอร่อยอร่อยจ้า
เอาแบบเข้มๆเลย โอ้
<laughs> อร่อยอร่อยเอาแบบอร่อย
แก้มยาย
เอา
อร่อย
อร่อย
เอา
อร่อย
โอเคค่ะ
นี้กูต้มเนี่ยเอานี้กูต้มกับเบล
ไม่แบบเอาขาแบบไม่ต้องให้ยายนอนแล้ว
ก็พัดรอดนี่
อืม
เอาหมูต้มให้เขา
ผมเอานมสดแก้วนะครับ
ปั่นไหมครับ
แก้วเล็กแก้วใหญ่ครับ
ปั่นไหมครับ
แก้วเล็กแก้วใหญ่ครับพ่อค้าถาม
เดี๋ยวดิผมนึกอยู่นี่
อย่า
ปั่นเท่าไหร่ครับแม่
30ของยายเหมือนเอาเหมือนของยาย40
ยายเปลวใหญ่40
เอาแก้วใหญ่นะ40
แล้วก็เล็ก 30
มีแก้วใหญ่กว่ายายไหม
ตัดเปรี้ยงเลย
จะทับยายใช่ไหม
เนี่ยเอานี้เลยก็ได้มั้งเอามอง
จะทับยายใช่ไหม
งั้นเอาสองแก้วเลยจะทับยายนะเอาสองแก้วเลย
อากาศ
เบิ้ลเลยเนาะยายเนาะเออเบิ้ลเลย
เออใช่ สองแก้วเลย 80
เบิ้ลเลยค่ะเบิ้ลเลย
เออโห เร็วๆพ่อค้าเขารอฟัง แก้วเล็กแก้วใหญ่
เอาแก้วใหญ่ครับ
โอเคแก้วใหญ่เหมือนยาย
ไม่ผมไม่เอาแก้วเล็กหรอก
เดี๋ยวแพ้ยายนะ เดี๋ยวแพ้ยายเนาะนมสดเนาะ
นี่ผมแพ้นี่โตเกียวไปทีนึงแล้ว เดี๋ยวรอบหลังเอาไหม
โอเค นมสด
นี่อะไรนะ
นมสดปั่นค่ะ
มันถ้าแกเอา10แผ่นผมเอา20
โอเค
เอาเลย
จัดไปเลย
เดี๋ยว วันหลังเอา50เลย
เอา60
เออเอาเลย
พ่อเอาที่ไหน 11
อย่าลืมสับนะคะพ่ออย่าจะจิ้มลงเด้อ
โอ้โหเยี่ยมมาก ยายเดี๋ยวโตเกียวยายต้องแบ่งผมกันนะ
อืม
ยายซื้อมาตั้งมาก ไม่ได้ก็ไปแบ่ง
ไม่เอาถือเก็บไว้ในตู้เย็น
ทำไมซื้อเก็บไว้ในตู้เย็น
ซื้อมากินค่ะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เข้าใจไหมคะที่ซื้อเยอะเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะ
เดี๋ยว
พ่อจ๋าเอามาทางนี้ค่ะ
ต้องซื้อไก่
ไก่ไม่กินค่ะ
นี่ปันกันเลย
ปั่นกันค่ะ
เดี๋ยวไม่ออก
สอนมาค่ะ กาแฟปั่นแก้วยา
โอ้ยายต้องได้ผมต้องได้มากกว่ายาย
อย่า แก้วเท่ากันนี่
<laughs> โอเคจะมากกว่าก็ต้องสองแก้วเนาะยายเนาะ
เออใช่ถ้ามากก็ต้องสองแก้ว
เออ
สองแก้วไม่รู้เอาให้
เบิ้ล
อันนี้มันเท่ากันอ่ะอันนี้มันเท่ากันอ่ะ
ใครกิน
เออแก้วเท่ากันน่ะ
แก้วมันเท่ากัน
ถ้ามีแก้วใหญ่กว่านี้นะ
อืม
เอาแก้วใหญ่กว่ายายแน่นอน
ไม่มีเลย
เออ สั่งกระปุกเขาเลยสิ
เอากระมังเลย
เออกระมังเลยก็ได้
หลังเต็มแล้วมึง
เอาโคมใหญ่เลยเติมเลย
อายุว่าไงว่าชั่วไง
ไอ้นี่ขายเหรอครับเนี่ย
ขายจ้า
ขายหมดเลยไม่ขายหมดเลยคือแบบว่า
ปลาเนี่ยนะปลากัดเนี่ยนะ
อ๋อผมชอบอ่ะ
หยอดเลยนะคะ
จบไปเลยจ้า
เลี้ยงมันก็จะไม่มีอาหาร
อ่า
เลี้ยงเพื่อความสวยงามจ้าปลากะ
เอาก็ไปอยู่
รอยอะไรเขาก็ยังรอเลยอยู่
สับก่อนค่ะพ่อสับก่อน
ไหนล่ะ
อย่าจิ้มเด้ออย่าจิ้มเด้อ สับก่อนค่ะพ่อสับก่อน สับก่อ
แต่ว่าอย่างนี้
ไม่เป็นไรครับผมไม่รีบครับ
โอ้ถ้าเราก็ได้เอาฝันเนี่ยแต่ท้อง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้เข้ากันเหรอไม่ใช่ปลา
40
นี่ก็สงสัยมันมองหน้ากันอยู่ที่ท้อง
มันกัดกันไม่รู้นะ
นี่มันไม่ใช่ปลา
ปลาอะไรที่มองหน้าในท้อง
ก็เนี่ยไง ปลาเนี่ย
ปลากัดนะ
มันมองหน้ากันมันก็
ตัวนี้สวยนี่
เออ
ตัว120กับตัว60
เรื่องผม
พี่ต้องว่าตัว60สวย
เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยว
นี่ไงมันเขียน หรือแก้วของ60ก็ไม่
เรียกว่า
นมสดปั่นอร่อย
ไอเซียนนะ
โอ้พี่เนี่ยโอ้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 ย
ตัวเมียผม
ไม่เป็นไง
น้องไม่รู้แต่น้องชอบผมอยู่แต่โอมันรู้มันดูตรงไหนก็ไม่รู้มัน
มันเป็นป่าที่ป่า
พี่จากที่เคยตกปลามาพี่ว่ามันตัวเมียหรือตัวผู้
เนี่ยผมก่อนแล้วตรงเนี้ย
นั่นผมเห็นยังน้องได้เยอะกว่ายายน้อง
จ้าจ้ายายไปไหนแล้ว <laughs> ยายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาไปมู
เออให้เยอะกว่าใช่ไหม
นั่งดูนะเอาไปโม้มัน
รู้สึกว่าป่าจะมีสองอัน โอเค ไปเลยไหม
ไปเลย40ใช่ไหม
ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กาแฟปั่นกับนมสดปั่นอร่อยอร่อย